ทุกคนนี่อ่านที่เข้าใจเลยว่าข่อยนี่ไปเอากับผู้อื่นไปนอนกับผู้อื่น กล้าสาบานตรงนี้เลยว่า บ่ได้ไปกับผู้ใด แต่คำว่าเราคุย ข่อยยอมรับเลย เวลาที่เรา ดาวหรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ อันนี้เรายอมรับว่า เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย มือว่าง วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อย เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง แต่เจ้าก็เลือก ไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮส ถามว่าเดี๋ยวข่อยบ่คิด ข่อยก็ต้องคิดบ่ วันนี้พร้อมที่จะพูด ที่เงียบ ที่นิ่งที่บ่อยากเว้าอีหยังก็คือ เฮาก็คิดว่าเราไม่อยากให้ ลูกใหญ่มากต้องมาเห็นคลิปพ่อแม่ทะเลาะกัน ประเด็นแรกเลยที่จะเว้าคือทุกคนรอประเด็นคำว่ามือที่สาม เพราะ บิ๊กโพสต์ แล้ว ไลฟ์สด การที่นั่งโพสต์แล้วก็ไลฟ์สดเนี่ย คนที่อ่านดูเนี่ย จะเข้าใจว่า แพรวพราวเนี่ย ทุกคนนี่อ่านที่เข้าใจเลยว่าข่อยนี่ไปเอากับผู้อื่นไปนอนกับผู้อื่น กล้าสาบานตรงนี้เลยว่า บ่ได้ไปกับผู้ใด บ่ได้ไปเอากันกับผู้ใด แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องคืออะไร ขอบคุณตัวกำลังใจนะคะ แต่เรื่องที่มันเป็นเรื่องนี่คือหยัง อันนี้คือเฮาสิเว้าจากใจหรือว่าจากความรู้สึกทุกอย่างที่จะเว้าในมื้อนี้ ที่จริงบ่อยากจะเว้าเพราะว่า มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวแต่ในเมื่อบิ๊กโพสต์ออกมาในสาธารณะแล้วสื่อก็โจมตีเรา สื่อโจมตีเฮาว่าเฮามีมือที่สามมีโน่นมีนี่ทำครอบครัวพัง ถามว่าเหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรก่อน เหตุผลมันเกิดขึ้นจากอีหยังก่อน คนโยงก็โยง โยงไปแล้วก็ล่าสุดก็ไปตัดคลิปก็ไปมั่วซั่วกันไปเบิดทำให้คนเข้าใจไปต่างๆนานา ข่อยก็บ่ได้ซั่วถึงขนาดว่า บ่ซื่อสัตย์กับลูกกับผัว แต่คำว่าเราคุย ข่อยยอมรับเลย เวลาที่เราดาวน์หรือเรามีความรู้สึกที่ว่าเราน้อยใจ ผัวเมียอยู่นำกัน มันมีแน่นอนที่ไม่เข้าใจกัน และรู้สึกว่าเราน้อยใจ เฮารู้สึกว่าเฮาน้อยใจเฮาน้อยใจ อันนี้เรายอมรับว่าเราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี เราคุยกับบางคนแล้วเรารู้สึกดี อันนี้ก็ยอมรับผิดว่าเราอาจจะเผลอไปคุยกับ คนนั้นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวก เรามีพลังบวก แล้วเรารู้สึกว่า เรามีกำลังใจ แต่เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย เรื่องมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นเลย มันไม่ได้ใหญ่ถึงว่าฉันไปมีชู้ หรือไปจีกัน หรือว่าไปนอนนำกัน มันไม่มี มันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นเลย แล้วพอพ่อบิ๊กฮู้ว่าอ่ะฉันมีการคุย แล้วทีเนี้ยเขาก็ได้คุยกัน เราก็ได้คุยกัน แล้วเราก็ได้เปิดใจคุยกัน ว่าฉันคุยแบบไหนอะไรยังไง แล้วบิ๊กก็รับรู้แล้วก็คุยกัน แล้วบิ๊กก็คือรับไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนที่หึงเมีย เป็นคนที่หึงเมียมากๆ และเรื่องแบบนี้คือนางรับบ่ได้ถึงแม้ว่ามันจะบ่ได้มีหยังก็ตาม แต่นางรับบ่ได้ นางก็เลยคิดว่านางจะถอยออกมาก่อน ถอยออกมา เพราะว่าใจนางรู้สึกว่าบ่โอเค อันนี้เราคุยกันแบบหันหน้าคุยกันแล้วนะ หันหน้าคุยกันแล้ว แต่เฮาบ่ได้คิดว่าเฮาจะเอาผู้ใดเข้ามา ในครอบครัวหรือว่าเขามาแทนที่คนในครอบครัวเด็ดขาด อันนี้ไม่เคยมีในความคิดและมันเป็นไปไม่ได้ ผัวเขาอยู่จังซี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่จังซี่ แล้วข่อยสิเอา ผู้ใดมา เราจะเอาผู้ใดมาแทนที่เขามันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ถามว่าข่อยฮัก ผัวข่อยบ่ฮัก ถามว่าตอนนี้ยังรักไหม ยังรัก แต่สิ่งที่เสียใจก็คือว่า คือที่จริงน่ะ มันไม่เรื่องแบบว่าใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนั้น นี่ลุยก็คุย ข่อยก็คุย คุยกันแล้วว่า เออ มันเป็นอย่างนี้ เออ เรายอมรับว่าเรามีคุยให้กำลังใจคุยเรื่องงานคุยให้กำลังใจ แค่นั้นไม่ได้มีอะไรเกินเลย ถูกต้อง อันนี้คือเขาเข้าใจเราขอโทษแล้วว่าเราขอโทษที่เขาอาจจะแบบว่าเผลอคุยแล้วเรารู้สึกว่าอ้าว เราทำไมเรารู้สึกว่า เรารู้สึกช่วงที่ว่าเราดาวแต่มันเพราะอะไรมันเพราะอย่าง เพราะในช่วงเวลาหนึ่งที่ฉันน้อยใจให้คุณ ที่ฉันเสียใจกับ สิ่งที่คุณปล่อยปละละเลย วันว่าง มื้อว่าง วันไหนที่ไม่มีงานอยู่บ้าน เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำข่อย เจ้าก็บ่คิดว่าสิอยู่นำลูกนำเมีย เจ้าก็เลือกที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง เจ้าก็เลือกที่จะไปกับคนอื่น มื้อใดว่างข่อยก็คิดว่าเจ้าสิอยู่นำข่อยอยู่นำลูก พาลูกพาเมียไปดินเนอร์ไปกินข้าวนอกบ้าน แต่เจ้าก็เลือก ที่จะไปเที่ยว สอดแจ้ง ไปบาร์เกย์ไปบาร์โฮส ถามว่าเจ้าข่อยบ่คิด ข่อยก็ต้องคิดบ่ เฮ้ว่าทำไมวันว่างๆทำไมไม่อยากอยู่กับเมียวะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ